สวัสดีค่ะ ชื่อพรรณนภา โพธิบุตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อโบ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปีชวดค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ห้อง สิบ เลขที่ สามสิบเอ็ด โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสองรุ่นยี่สิบค่ะ กีฬาที่ชอบ กีฬาที่ชอบคือแบดมินตันค่ะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แล้วก็ยามว่างสิ่งที่ชอบทำก็คือดูซีรีส์ฟังเพลงหรือไม่ก็ถ่ายรูปทั่วไปค่ะ แต่ว่าถ้าวันไหนขี้เกียจมากๆก็จะแบบนอนอย่างเดียว <laughs> ค่ะ ก็การ์ตูนที่ชอบนะคะ ชอบดูเรื่อง Monster University ค่ะ ก็ตัวการ์ตูนที่ชอบดู ตัวการ์ตูนที่ชอบก็คือ เอ่อ ไมค์ วาซาวสกี้ เหตุผลที่ชอบก็คือ มันประหลาดประหลาดน่ารักดี <laughs> ค่ะ ก็เป็นคนกินอาหารยาก เอ่อ ชอบ แต่ชอบกินมาม่า แต่ว่าไม่ชอบของยี่ห้อมาม่านะคะ ชอบกินของยี่ห้อไวไวกับยำยำจัมโบ้ รสที่ชอบก็คือรสต้มยำกุ้ง หรือไม่ก็หมูสับต้มยำ ถ้ามีสองรสนี้คือกิน กินได้ทั้งวัน หยุดเจ็ดวันก็กินได้ทั้งวันค่ะ ก็อาหารที่ไม่กิน อาหารที่ไม่กินก็คืออาหารที่คนทั่วไปกินกันก็คือผัดกะเพรา ส้มตำ หรือว่าสลัดอะไรอย่างเงี้ย คือจะไม่กินค่ะ นิสัยส่วนตัวก็เป็นคนเรียบๆง่ายๆ เฮฮาปาจิงโกะทั่วไปค่ะ แต่ว่าก็มีโลกส่วนตัวอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็นิสัยที่ นิสัยที่ไม่ดีในตัวของตัวเองก็คือแบบเวลาที่ไม่ชอบหรือไม่พอใจอะไรเงี้ย ก็จะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ อืม ค่ะ ก็เป็นคนชอบทำอะไรคนเดียว คือรู้สึกว่ามันไม่วุ่นวายดีค่ะ ก็แต่ว่าถ้าเวลาเพื่อนชวนไปไหนอะไรเงี้ย คือไป <laughs> ก็ไปได้หมดไม่เกี่ยงค่ะ ก็เอ่อในอนาคตที่ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ก็สิ่งที่อยากได้มากที่สุดตอนนี้ก็คือเข้ามหาลัยแล้วก็ติดมหาลัยที่ตัวเองหวังให้ได้ค่ะ ก็วันนี้พอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ